สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะฮะ คลิปนี้ครับ ก็พามาเที่ยวอู่วันชัยการช่าง เนี่ยอู่ดังย่านเพชรบุรี นี่ คันนี้นี่ เอฟ ซี เก้า เจ สิบล้อแคระครับ ก็น่าจะได้เห็นคลิปกันแล้วเนาะคัสซีคันนี้ เรามาถ่ายพร้อมกับสแกนเนียครับ นี่ฮะ วันนี้เรามาดูคันนี้ คันนี้นี่ NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ แต่ว่า ทำเป็นรถหมูนะ แปลงเปิงอะไร โอ้โห จัดเต็มเลย สีเสือก็สวยครับคันนี้ คันนี้นี่เป็นสี ดำนะดำมุกทอง นี่ครับ ดูสีเขา สีเขาประมาณนี้เลยฮะ นี่เวลาโดนกระแดด เวลาแบบสะท้อนกระแดดนี่มันแบบ มันดีมากเลยนะ ประกายมันขึ้นดีมากเลย นี่ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ นี่ ส่งมาสวยนะ ก็อันนี้จะเป็นรถบรรทุกหมูนะครับหกล้อ รหัส NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ ดูทรงทั้งคันก่อนครับว่าประมาณไหน ทรงก็ประมาณนี้ฮะ ของเขานี่ก็จะมีลิฟต์ท้ายด้วยเนาะ รถหมู ก็ทำเป็นสองชั้น อันนี้คือชั้นล่างแล้วก็โน้นชั้นบน นี่นี่ดูทรงกันก่อนครับ ดูทรงรอบคันก่อน ว่าประมาณไหน ประมาณนี้นะ แนวสไตล์วันชัยครับ สไตล์วันชัยเลย โอเค ดู ตรงนี้กัน แล้วหัวเก่งนี่ก็ อันนี้เขาหุ้ม วี พี นะ ดูในหัวกันเลยดีกว่า นี่ครับ หัวเก่งนี่ก็หุ้มหนัง วี พี ครับ ร้านอนุรักษ์ศิลป์ราชบุรี โอ้เครื่องเสียงด้วย พอเพดงเพดานครบเลยครับ โอ้โห แผงประตูประตูนี่หุ้มไปหมดอ๋อนี่เป็นมือหมุนอยู่ หุ้มเคปลาให้เลย เนี่ยร้านนี้เขาหุ้มเคปลาให้เลยครับเนี่ย เนี่ยตรง แผงคอนโซลคอนโซลเนี่ยเห็นไหมเขาจะ หุ้มเคปลาให้เลย เออคันนี้สวยผมชอบลายแบบนี้ ลายออกสีแดงๆดำๆเนี่ยดูสวยดีเหมือนกันนะ อันนี้คือเขาทำให้เข้ากับ ตัวรถข้างนอกนะฮะ ตัวรถนี่ก็ออกสีดำๆใช่ไหมข้างในก็ทำออกโทนสีดำๆแดงดูดุหน่อย นี่ฮะ มี แก๊ปลำโพงแขวนไว้หลังด้วย เครื่องเสียง พวงลำโพงอะไรนะฮะ เหมาะเลย ด้านซ้ายไม่รู้ว่าเป็นตู้อะไรครับ ตู้นอนหรือตู้ซับไม่รู้ ดูด้านซ้ายก่อน ด้านซ้ายฮะ อ๋อน่าเป็นตู้นอนครับ อ๋อเดี๋ยวก็มีลิฟต์ อ๋อตู้ซับเขาซ่อนไว้ข้างหลังคนขับนี่หว่า เออประมาณนี้ครับ นี่ฮะ NPR ร้อยสิบห้านะครับ เนียนกับตัวรถเลย ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ อันนี้กันชนก็สไตล์อวนชัยเขาเลยเนี่ย บันไดสองขั้น ดำมุกทองเออสีนี้ก็ท่านะ ต้องเกิดแล้วสีเนี้ย นี่ตัว คอกหมูก็เป็น สีดำมุกทองเหมือนกันนะ ทั้งคันเลยสีนี้ แต่ว่าไปทรงก็คล้ายคอกเหล็กเนาะสามเสา แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นแบบ เหล็กแล้วก็หุ้มเหล็กข้างในหรือเปล่าไม่มั่นใจ น่าจะเป็นหุ้มเหล็กนะครับ หุ้มเหล็ก นี่ก็ข้างล่างนะฮะ บันท้ายประมาณนี้สแตนเลสหมดเลย เออคันนี้เขาแปลงเบรกลมมานะ คันนี้แปลงเบรกลมเรียบร้อยเลยครับ ใส่เบรกจิฟฟี่ชุดเบรกนี่เหมือนจะเป็นของพวก เอฟ อาร์ นะ เอฟ อาร์ ไทยหรือว่านอกไม่มั่นใจ แต่เป็นของ Isuzu แหละอ๋อน่าจะเป็นรถของไทยเนี่ยฮะ ดูจากเครื่องเบรกแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นของไทยบ้านเราเลยแหละ นี่เลย นะครับ แล้วก็นี่ดูการทำช่วงล่างเขาช่วงล่างเขานี่เขาก็ทำรับด้วยนะเพราะรถบรรทุกสูงไง นี่กันโครงหน้าครับ กันโครงหน้าแล้วก็โช้คแล้วก็ข้างหลังเขาก็ มีโช้คอีกโช้คกี่ต้นข้างหลังเนี่ย อ๋อข้างหลังโช้คคู่หนึ่งปกติแต่ว่ามีกันโคลงด้วย แต่ว่าดูโช้คหน้าเขา อืมแต่เป็นโช้คเล็กเงี้ย นี่ ประมาณนี้ นี่ฮะมาชม คันนี้ต่อ กิก้าเนี่ย กิก้านี่ขอถ่ายคลิปแยกดีกว่าครับเดี๋ยวแยกเป็น แยกอีกคลิปหนึ่งครับ เดี๋ยวทำเป็นสองคลิปดีกว่า ดูคันนี้ก่อน คันนี้นี่สีเทาครับเทาเมทัลลิก นี่นะ อ๋อนี่เครื่องก็จะห้าครับ คอกมีเนียม คอกกระเทย สวยดีสีนี้ ตัวเขาก็มาเนี่ยฮะ โอเคครับเดี๋ยวขอตัดคลิปแยกคันนี้เลยอีก้าคันนี้ เดี๋ยวคลิปสองครับเจอกันครับ